18 นักเรียนปลูกพืชชนิดหนึ่งในกระถางจนกระทั่งเริ่มออกดอก ก่อนที่ดอกจะบาน1วันเขาได้เอาถุงกระดาษครอบดอกไว้1ดอก ปิดปากถุงด้วยคลิป หลังจากนั้น1สัปดาห์ เมื่อนักเรียนนำถุงกระดาษออกพบว่าภายในดอกติดผล และภายในผลมีเมล็ด ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ก็ดอกของพืชชนิดนี้เป็นดอกสมบูรณ์เพศ พี่ลองวาดรูปนะครับ ถ้าดูจากโจทย์เนี่ยเรานำถุงกระดาษใช่ไหมไปครอบไว้ตั้งแต่ก่อนที่ดอกจะบาน ถ้าหากดอกนั้นมีแค่เกสรเพศผู้ หรือแค่เกสรเพศเมีย อยู่คนละดอก สิ่งที่เกิดขึ้นคือบริเวณนี้ครับ จะไม่เกิดการถ่ายละอองเรณูจากเกสรเพศผู้ ตกลงที่ยอดของเกสรเพศเมีย แล้วจะไม่มีการเกิดเมล็ด จะไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเดียวกัน เราเรียกมันว่าดอกสมบูรณ์เพศ เพราะฉะนั้นกอไก่ถูก ขอไข่พืชชนิดนี้มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ อันนี้ถูกครับ เพราะมีทั้งเพศผู้และเพศเมีย คอพืชชนิดนี้เกิดการถ่ายละอองเรณูเกิดขึ้น ละอองเรณูตกบนยอดเกสรเพศเมีย อันนี้จริงไหมครับ จริงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูก คำถามถามว่าข้อความในข้อใดอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนที่สุดสำหรับพืชชนิดนี้ มันถูกทั้งก ข และคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ถูกต้องที่สุดคือข้อที่ 4 ข้อนี้ตอบ 4 ครับ